อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 7 นาฬิกากว่าๆนะครับ ก็มีกระบะมาส่งครับมาจาก นู่นแหละโซนภาคเหนือ นะครับ เป็นกระบะ3มิตร มาจากพิษณุโลกครับ กระบะลูกนี้ ถอดออกจากรถฮีโน่ ดูโท น่าจะเป็นฮีโน่ดูโท300เนาะตัวนี้3มิตรแท้เลย นะครับ เชสซี75นะครับผมสามารถวางได้กับพวก NPR นะครับฮีโน่ กระบะกว้าง2 เมตร 20ยาว3 เมตร 8นะครับ ทรงสวยเลยนะครับทรงบริษัท ถ้าใครสนใจก็โทรมาคุยกันแต่ว่าผมว่าจะเก็บใส่ รถตัวเองดีกว่า ว่าจะซื้อเนี่ยผมจะซื้อหัวรุ่นนี้เนี่ยมา จะซื้อหัวรุ่น ตาตะกแตนครับ นี่ ซื้อรุ่นนี้มา แล้วก็ยกใส่ นะครับ แจ้งชุ่ม สไลด์อ่อน ตอนนี้รถแมคโครชาร์จแบตอยู่ ผมก็เดี๋ยว ขอตัวแป๊บหนึ่งไปเข้าห้องน้ำก่อนไม่ไหวแล้ว สวยนะครับทรงนี้กระบะสามมิตรอมตะเลยทรง บริษัทเขาเลย โอ้ เสียว ทำไมมันเฟ้งอย่างนี้ ทำไมมันเฟ้งฟ้างอย่างนี้ไม่มีใครจับเลย อย่าเด้ออย่าเด้อลูกเด้อ อย่าเด้อลูกเด้ออย่าเด้อลูกเด้อเอาลงก่อนดีกว่า <laughs> นี่เอายางมาใส่เลย พี่เอาไว้ห่างๆก็ได้เดี๋ยวฝนตกมันถึงจะไม่โดนกระบะ พี่จะคุมยังไงอ่ะ <laughs> ก็วิ่งไปวิ่งมาเนาะ มันหนักอยู่ดีหรอกป้า อยู่แล้ว เดี๋ยวเราค่อยมายกขึ้นให้มันสูงกว่านี้อีกหน่อยครับ มันจะได้ ไม่โดน ดินไงโดนดินโดนไอฝน ฝนมันตกลงมามันก็โดนแค่ตรงเนี้ยเนี่ย แต่มันก็เป็นหินนะตรงนี้ เดี๋ยวยกใหม่ครับยกใหม่ ตอนนี้เด็กยังไม่มา เด็กยังไม่มา ลงหรือยังเนี่ย โอ้ยข้างหน้าหลุดแล้วเป๊ะ ข้างหน้าหลุด พี่ต้องยกแล้วแหละ ว้าย กี้ผมก็บอกแกอยู่ว่าเอาขยับเข้าไปอีกไหมโซ่มันถึงจะกึ่งกลาง พี่ต้องไปขยับข้างหลังแล้วแหละ มีปั๊มมีอะไรมาพร้อมเลยนะ มีแม้กระทั่งเกียร์ฝากหรือเปล่าพี่ทอดบอก ไม่แน่ใจว่าเกียร์ฝากได้มาหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาตรวจสภาพกัน ที่ซื้อก็ สุดไหมนะได้เกียร์ฝากมาด้วย ใครที่มี ฮีโน่ดูโท อยากได้เกียร์ฝากบอกผมเลย ขายถูกๆครับ เกียร์ฝากตัวนี้ผมขายแค่ 2,500 นะครับ เกียร์ฝากดูโท ของแท้ติดรถนะครับมาจากบริษัท3มิตรเลย อันนี้คือปั๊ม เขาก็ตัดมาให้ครบนะตัดมาครบทุกอย่างเลย ปั๊ม3มิตรมอเตอร์ครับ บริษัทสามมิตรมอเตอร์ เป็นกระบะเก่าบิ้วสีมานะครับ แต่สวย ข้างในก็บางโคน นี่ได้มาหมดเลยสาย ขนาดคันโยกยังได้ สุดไหมล่ะ เพลาปั่นมาหมดเลย น็อตเนิร์ดเต็มไปหมดเลย โอ้โหแกให้หมดจริงๆนะ รับประกัน3 ปี ซื้อกับสติกเกอร์มาจากไหนเนี่ย สภาพมันสวยอยู่ซื้อรถ120ตาตั๊กแตนมาครับมาใส่ ตาตั๊กแตนตาหวานก็ได้ครับเนี่ย ใส่เข้าไปปุ๊บ แค่วางใส่อ่ะเอา วางปึกลงอ่ะแล้วก็เลื่อนช่วงล้อมาใส่ จบ <laughs> ง่ายๆเลยเชฟซี75ครับเชฟซีช่วงระยะห่าง เชฟซีระหว่างตรงนี้ตรงนี้กับตรงนี้ครับ75 75 70นะครับ75 72 73เลื่อนกันใส่กันได้หมดเลยครับ ขอแค่มีเป็นตัวอย่างนี้ครับ นี่ให้ดูสภาพด้วยกันเลยนะ รวมค่าขนส่งก็100,000 กว่าบาทครับ ถ้าเราไปซื้อใหม่ ต่อใหม่ก็ประมาณ150,000 ถึง 170,000นะครับ แต่ไม่ได้3 มิตรแท้นะ อันนี้ผมกล้าซื้อเลยเพราะว่า3 มิตรของเขาแข็งดีจริงๆ ยอมกล้าซื้อเลย ตัวนี้ หวังว่าคงจะไม่มีใครมาอยากได้กับผมเด้อ เขาถอดออกจากรถเลยนะเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูภาพประกอบนะครับออกจากรถมาเลย โอเคครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ โชคดีมีความสุขทุกท่านครับสวัสดีครับ